อาหารแมวแบรนด์ไทยนะครับทั้งหมด 5 แบรนด์ในวันนี้โอ้โหใจเย็นใครเคยกินปลากระป๋องมาฉลามใจเย็นๆลูก สุดๆนะฮะอย่าว่างั้นว่างี้นะฮะผมเนี่ยเคยกินชิมอาหารหมาด้วยนะ ปลาข้าวสารนี่อยู่แถวในเมืองหรือเปล่าที่มีฝรั่งเยอะๆไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องเก็บไว้ให้อีตุ้ยด้วยนะครับทีมงานนะครับเราคงเคยเห็นแมวที่อ้วนฉุกันบ่อยๆใช่ไหมในเพจนี้แหละ โอ้นะครับโอ้โอ้นะครับโอ้ โอ้นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมไอซ์นะครับผู้ให้เสียงภาษาไทยของฉลาม
เออ ผมว่าลดน้ำหนักหน่อยดีไหมครับ
ก็จะมารีวิวนะครับอาหารแมวเป็นแบรนด์ไทยนะครับทั้งหมด 5 แบรนด์ในวันนี้ซึ่งอาหารเหล่านี้เนี่ยแมวของเราก็คือฉลามนี่แหละไม่เคยกินเลยนะครับเราจะมาดูกันว่าจะเป็นที่โปรดปรานของฉลามแค่ไหนผู้ช่วยของเราในวันนี้นะครับก็คือเจ้าฉลามนั่นเองนะครับมานี่มา นี่คือผู้ช่วยของเราฉลามจะเป็นผู้ทดสอบในการชิมอาหารซึ่งฉลามเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญมากในเรื่องของการรับประทานอาหารนะครับเวลาไม่มีอาหารแมวเขาก็จะดั้นด้นไปหาอาหารคนมากินจนได้นะครับที่ออฟฟิศไม่สามารถวางอาหารไว้เรี่ยราดได้เลยนะครับเพราะว่าจะเสร็จฉลามหมดเนี่ยมันตัวดี โอเคเรามาเริ่มกันเลยแต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับเราเนี่ยไปคัดสรรมาคือเลือกจากซองแหละเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะอยากเลือกอาหารเปียกให้แมวถูกไหมแต่ว่าก็ไม่รู้จะเลือกจากอะไรฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูกันนะครับว่าอันไหนที่แมวน่าจะชอบไปกันเลย
รายการนี้อาจมีภาพเสียงที่ดูร้ายและเนื้อหาที่อาจไม่ถูกใจ 100% เพราะเป็นความชอบส่วนบุคแมว คนรีวิวรีวิวตามสิ่งที่เห็นหากผิดพลาดก็ขอโทษด้วยแต่เราไม่ผิดแมวอายุต่ำกว่า1 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับเราจะเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้คือต้องอย่างนี้ <laughs> ตัวแรกเราจะเริ่มจากแบรนด์ Snappy Tom ตัวเนี้ยราคา 23 บาทสามารถหาได้ในร้านขายอาหารแมวทั่วไปมันเป็นตับวัวในน้ำเกรวี่มาลองดูกันนะเดี๋ยวผมจะแกะเลยนะสำหรับ Snappy Tom ฉลามมาดู ได้กลิ่นเลี่ยงได้กลิ่นเลี่ยงฟุดฟุดฟุดโห ใจเย็นก็เชื่อว่าฉลามน่าจะชอบนะฮะขนาดยังแกะไม่ทันเสร็จมาเลียแล้วนะครับมันเป็นสินค้ากลุ่ม grain free นะครับไม่มีส่วนผสมของธัญพืชคือเป็นเนื้อล้วนๆอะว่างั้นเถอะมีวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุครบถ้วนเลยนะถ้าเกิดเราดูหลังซองเนี่ยเขาก็จะมีระบุไว้นะฮะใจเย็นฉลามเดี๋ยวขอดมก่อนนะ เอาจริงนะก็ไม่รู้หรอกว่าตับวัวเนี่ยมันกลิ่นยังไงนะมันก็กลิ่นเหมือนปลาทูน่าใครเคยกินปลากระป๋องมาฉลามใจเย็นๆลูกเดี๋ยวผมจะตักขึ้นมานะครับ เอ้ยใจเย็นๆนี่คือตับวัวในน้ำเกรวี่เอาจริงกลิ่นเหมือนปลานั่นแหละตัวนี้นะครับมีโอเมก้า3วิตามินแร่ธาตุครบเลยบำรุงสายตาบำรุงทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายนะฮะมาฉลามถึงเวลาของท่านแล้วเราจะมาดูกันว่าฉลามจะสามารถกินหมดได้ภายในกี่วินาทีนะครับอ้าวเลียแล้วนะครับเลียแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้คือเนื้อตับวัวนะครับมันก็จะมี texture เนี่ยของความแบบว่าเหมือนเนื้อวัวเละๆนิดนึงนะครับ เอาไปกินตรงนั้นทำไม เคยกินตับไก่ไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นแหละแล้วก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับ ปลาทูน่านิดนึงอ่ะน่าจะเป็นเนื้อตับแหละแต่ว่าเป็นน้ำเกรวี่ที่เป็นรสปลา อย่าว่างั้นว่างี้นะฮะผมเนี่ยเคยกินชิมอาหารหมาด้วยนะ จริงเพราะว่ามันหอมไงเมื่อก่อนเราก็ให้อาหารหมาอาหารแมวใช่ป่ะแล้วเราก็แบบว่ารู้สึกอยากชิมอะไรเงี้ยก็เลยชิม มานั่งก่อนมานั่งนี่ เดี๋ยวจะให้กินตัวต่อไป อันนี้นะครับคืออาการของฉลามเสียทรงมากนะเวลาได้อาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หยุด ตัวต่อไปนะเราจะมาดูกันที่แบรนด์นี้นะครับชื่อแบรนด์เหมียวเหมียวชื่อไทยไทยแน่นอนมันเป็นแบรนด์ไทยไงมันก็เลยชื่อเหมียวเหมียวนะฮะ สำหรับตัวนี้นะราคาอยู่ที่16 บาทปริมาณนะอยู่ที่85 กรัมทำมาจากเนื้อปลาแท้นะแล้วก็มีโอเมก้า 3 วิตามิน E วิตามิน B นะทอรีนไม่ใส่วัตถุกันเสียสำหรับรสชาตินะที่เราเลือกมาเนี่ยรสปลาทูน่าหน้าปลาแซลมอนนะฮะเราจะมาแกะกันเลยนะครับ โอเคตอนนี้นะครับมีแมวเสียสตินะครับแมวเสียทรงนะครับโอ้ตัวนี้นะครับเวลาแกะออกมาเนี่ยมันจะมีความวุ้นนิดนึงเป็นเนื้อเจลลี่แบบนี้นะฮะคือถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้ก็คือว่าจะเป็นชิ้นๆมาเป็นเละๆมาถูกป่ะแต่ว่าตัวนี้นะครับจะออกมาเป็นแบบเจลลี่นิดนึงนะครับ เขาจะบดเนื้อมานะครับค่อนข้างละเอียดนะตัวเนี้ย ฉลามกินได้ตะกะตะกามากนะครับคือมีจานให้ไม่กินในจานไปกินที่พื้นใช้ง่ายตัวนี้ใช้ง่ายนะแล้วก็กิน ปลามากเลยนึกว่าอยู่ทะเลอ่ะ สุดๆนะฮะ กลิ่นแรงมากปลาแท้ชัวร์ๆฉลามเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับแต่เวลาเราให้อาหารนะเราไม่ต้องล้างจานเลยอะ เกลี้ยงนะครับหมดเกลี้ยงเลย ต่อไปแบรนด์ที่3กินโนะชื่อญี่ปุ่นเนาะชื่ออยู่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นพอมันเป็นแบรนด์ไทยอ่ะก็ทำให้นึกถึงว่าแบบกินเนาะ กินเนาะกินกันเนาะอะไรเงี้ยราคาอยู่ที่20 บาทเป็นรสปลาทูน่าหน้าปลาข้าวสารปลาข้าวสารนี่อยู่แถวในเมืองหรือเปล่าที่มีฝรั่งเยอะๆไม่ใช่นะครับ เป็นปลาข้าวสารนะ เนี่ย ขนาดยังไม่ได้แกะซองฉลามยังมีอาการขนาดนี้ถ้าแกะซองจะขนาดไหนนะมาดูกลิ่นก่อนนะกลิ่นเป็นยังไงบ้าง อันนี้หอมหอมหมายถึงว่ากลิ่นปลามันไม่แรงเกินไปนะครับเหมือนกันเลยนะครับเขาเป็นเนื้อปลาแท้ซึ่งมันก็คงปลาแท้แหละเพิ่งดูข่าวลูกชิ้นปลาปะ คงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเพราะอันนี้กลิ่นปลาแรงมากนะครับมีโอเมก้า3บำรุงสายตาแต่ข้อดีนะข้อนี้เขาไม่เติมเกลือแล้วก็ไม่มีสารกันบูดไม่เติมเกลือนะดีมากนะเพราะว่าแมวเราจะได้ไม่เป็นโรคไตนะครับเป็นเนื้อเจลลี่นิดๆแต่ว่าก็จะมีความเละๆนิดนึงเป็นปลามันเป็นตอนๆเลยเป็นชิ้นๆเลยนะครับแบบนี้ นะครับมีคนอดทนทนไม่ได้แล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะฮะ โอ้นะครับโอ้ โอ้นะครับโอ้ โอ้นะครับ อ้าวฉลามมากินแบบผู้ดีนะครับมากินในจานนะครับตกก็ไม่ต้องห่วงนะครับพื้นจะสะอาดเรียบเลยเพราะว่าฉลามเลียทุกเม็ดทุกอันทุกชิ้นคือฉลามเขาแบบกินเก่งมากจนกระทั่งตอนนี้เขาจะกินจานเข้าไปแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงนะครับ ต่อไปจะเป็นแบรนด์ที่4นะครับแบรนด์นี้ชื่อว่าจินนี่จินนี่จ้าจินนี่จ้าอันนี้ก็เป็นกลิ่นเนื้อเหมือนกันนะครับเนื้อก็คือเนื้อวัวนั่นเองนะครับตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
เนื้อปลาไก่
เป็นเนื้อไก่อยู่บนหน้าปลาทูน่าอีกทีหนึ่งไม่ใส่เกลือเหมือนกันเหมือนแบรนด์เมื่อกี้เลยนะครับ เขาบอกว่ามันลดกลิ่นมูลนะครับบางคนไม่เข้าใจว่ากลิ่นมูลคืออะไรนะครับกลิ่นมูลก็คือกลิ่นขี้ <laughs> ใครเลี้ยงแมวก็น่าจะเข้าใจนะว่าแบบว่าในกระบะทรายนี่คือหึ่มมากนะถ้าไม่เก็บสักวันสองวันนี่คือแบบไม่ไหวอะฉลาม มูลเหม็นไหมจ๊ะ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นอกจากลดกลิ่นมูลนะครับผมเห็นหลังซองก็เขียนว่าลดก้อนขนได้ด้วยทำไมลดก้อนขนมันน่าจะหมายถึงแบบว่าพอกินเข้าไปฮะออกไปพร้อมมูลอะนะครับจะมีความแบบว่าสมูทตี้นิดนึงเละแบบเหลวเลยอะเมื่อเทียบกับตัวอื่นที่เป็นแบบว่าเยลลี่บ้างอะไรบ้างนะ70 กรัมนะครับอยู่ที่แค่17 บาทเอง อ้าวฉลามกินตั้งแต่พูดมา4แบรนด์นี่ไม่มีอันไหนฉลามไม่ชอบเลยนะครับฉลามชอบทุกอันตัวนี้จะมีความ texture ของเนื้อไก่อะมีกลิ่นคาวของความเป็นปลานะตัวนี้ก็ค่อนข้างกลิ่นดีนะ อันนี้ชิมนะชิมกะเอาอิ่ม มันก็จะมีแมวบางพวกแหละที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมไม่กินเนื้อนะครับ <laughs> แบรนด์สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ พามี เนื้อปลาทูน่าแซลมอนในเจลลี่นะครับจะเหมือนแบรนด์ที่2นะที่เราแกะเนาะซองมีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนะครับออกมาเป็นสีชมพูเลย เขาบอกว่าเขาอ่ะมีน้ำมันดอก Evening Primrose นะครับบำรุงขนผสม L-Carnitine เข้าไปด้วยนะฮะ L-Carnitine ก็คือเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกายอะไรเงี้ยก็แปลว่ากินแล้วแมวก็จะแบบว่าสุขภาพดีแบบว่าผอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ต้องเก็บไว้ให้อีตุ้ยด้วยนะครับทีมงานนะครับแมวบางตัวเนี่ยที่มันทำหมันแล้วอ่ะอัตราการเผาผลาญมันจะลดลงมันก็เลยมีความอ้วนฉุเราคงเคยเห็นแมวที่อ้วนฉุกันบ่อยๆใช่ไหมในเพจนี้แหละฉลามก็เริ่มจะอ้วนฉุแล้วเหมือนกันฉะนั้นฉลามต้องมากินปามี่นะครับ กลิ่นแรงใช้ได้นะครับอะไรก็ตามนะครับที่เป็นทูน่ากับแซลมอนเนี่ยสุดๆถ้าพูดถึงการฟอร์มตัวดูมีชาติตระกูลกว่าทุกแบรนด์เลยนะครับเพราะว่าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นก้อนเป็นต่อนเลยนะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่22 บาทนะครับ ดึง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 ตัวนี้นะครับผมเห็นโฆษณาใน Facebook บ่อยถ้าเกิดสมมุติว่าอยากได้เพจแมวน่ารักน่ารักในการรีวิวเนาะก็สามารถติดต่อมาได้นะครับพามี่นะครับผมชอบมากเลยเนี่ยหอมหอมนะหลามดึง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  ฉลามไม่รอฉลามกัดออกไปเลยนะครับอ่ะ โอเค ก็จบกันแล้วนะครับกับการรีวิวอาหารเปียกแมวทั้งหมด 5 แบรนด์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะครับ แล้วก็ส่วนผสมที่คัดสรรมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยแหละ แต่ละแบรนด์ก็มีจุดเด่นของแต่ละแบรนด์เนี่ยต่างกันออกไปนะครับ ไปลองซื้อให้แมวกินกันดู ฉลามชอบทุกตัวก็เลยบอกไม่ได้เลยว่าจะไหนฉลามไม่ชอบ แบรนด์ทั้งหมดที่เลือกมาเราคัดสรรมาเนี่ยราคาไม่เกิน 25 บาท ก็เป็นราคาย่อมเยาวจับต้องได้นะครับ ใครที่มีแบรนด์อาหารไหนที่เรายังไม่ได้เอามารีวิวเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับว่าเอ้ยอันเนี้ยแมวชอบมากเลยนั่นโน่นนี่นะครับลองคอมเมนต์มากันด้านใต้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ฉลามจะไปแล้วนะครับฉลามขอไปแปรงฟันก่อน <laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราแมวออฟฟิศด้วยนะ
เข้าใจนะ